อร์ไหลลงมาแล้ว K มาดิ K มาดิต่อไปอีกไหมเออมี Y ต่อ Q มี Y ต่อ Q ช่องแรกอือไม่ไหลอุ้ย scatter อุ้ย scatter มาแล้ว scatter มาแล้วยังไงสิมีโอกาสลุ้นสามช่องยังไงสิ scatter อุ้ยโอ้ยเฉียดไปเฉียดมามาช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายมาครับผมโอ้โห scatter เข้าจนได้สาวถ้ำนี่แหละนะสาวถ้ำของจริงช่วงเวลานี้ต้องสาวถ้ำเท่านั้นสองพันกว่าบาทจ้าเขียวไปอีกเขียวมาอีก J อืม J ไม่เข้าแต่ A เข้า J มาอีกรอบนี้ Y โอ้โหสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกเพราะเฮียชัยบอกเองกลับมากันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้อยู่กับเฮียชัยแรมโบวันนี้ก็กลับมากับเกมสาวถ้ำที่เราคุ้นเคยแหมหายหน้าหายตาไปนานไม่ค่อยได้จับไม่ค่อยได้เล่นดูสิว่าวันนี้จะยังดีเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่าสำหรับเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมกับเฮียชัยทุน สี่พัน ไม้สี่ร้อยมาดูสิว่าวันนี้สาวถ้ำจะพาเฮียลุ่งหรือจะพาเฮียล่วงมามาแรกเปิดไปอืมไม่เข้าไม่เป็นไรไม้สองมาแม่ scatter ไหลลงมาแล้ว K มาดิ K มาดิต่อไปอีกไหมเออมี Y ต่อ Q มี Y ต่อ Q ช่องแรกอืมไม่ไหลอุ้ย scatter อุ้ย scatter มาแล้ว scatter มาแล้วยังไงสิมีโอกาสลุ้นสามช่องยังไงสิ scatter อุ้ยโอ้ยเฉียดไปเฉียดมามาช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายมาครับผมโอ้โห scatter เข้าจนได้สาวถ้ำนี่แหละนะสาวถ้ำของจริงช่วงเวลานี้ต้องสาวถ้ำเท่านั้นมีสิบไม้ไปดูกันหน่อยดูสิจะรุ่งหรือจะร่วงจะมีดีงามพระรามสิบหกหรือเปล่าหมายแรกมาก็พาขนลุกกันไปแล้วโอ้เสียดายสิบเสียดายสิบไหลต่อมาไหลต่อมาช่องนี้ไปอือมีแต่เขียวมีแต่เขียวเจโอ้โหเจไม่มีช่องกลางต่อมาเคได้เคครับรอบนี้ได้เคครับรอบนี้ไปโอ้โหเสียดายจะได้บุญฟ้ามากไม่เป็นไรไปต่อคูณแปดอยู่ที่คูณแปดขึ้นไปอ่าขอให้คูณขึ้นขอให้คูณขึ้นแตกไม้ท้ายได้ไม่ซีเรียสแต่ขอให้คูณขึ้นไปก่อนนี่ไงคูณมาอืมอืมยังได้ยังได้สองพันสี่ไปดิอืมไม้จบไปที่เท่าไหร่จ๊ะไม้จบไปที่เท่าไหร่จ๊ะโอ้โหตอนนี้ขึ้นทั้งคูณขึ้นทั้งคูณไปหมื่นสองโอ้โห บอกได้คำเดียวเลยครับว่าแจมโบอีกแล้วครับเฮียชัยบอกเลยว่าแจมโบกับสาวถ้ำอีกแล้วไปสุดท้ายไปดูกันไปดูกัน อือหือไม่มีเข้าแต่ให้โชคกับเฮียไปเรียบร้อยแล้วกับสาวถ้ำสองหมื่นจ้าว้าว โอ้โหหัวใจจะวาย ไหนเรามาดูกันต่อ เรามาดูกันต่อดูซิสาวถ้ำยังมีอะไรให้เราได้ลุ้นได้ชื่นอกชื่นใจกันอีกบ้างอืมสิบมาสิบมาคูณสองไม่ไหลหืมจะได้ถ้าคิวเป็นเคนี่ได้เลยเนี่ย โอ้ช่องเขียวอืมขาดช่องแรกช่องเดียวดูซิยังไงต่อเออนี่ไงเขียวมาเขียวมา ม่วงอืมเป็นม่วงคิวว่ะ ดูสิอืมขาดหนึ่งช่องอีกแล้วแม่เฉียดมาเฉียดไป scatter แหม scatter เออนี่ไงเขียวมาอย่างนี้ดีมีวายต่อก็ติดต่อกันไปดิ มีอีกไหมยังไม่มี แต่ได้ไปสองพันสี่ก็ไม่ธรรมดานะ ไหนจะมีจังหวัด จังหวะไหนอีกจังหวะไหนอีกเออนี่ไงสุดจัดมายังสุดจัดมายังวันนี้จะมีสุดจัดให้เฮียอีกไหมอืมคูณสามไปดิโอ้ scatter สามอันเอาอีกแล้ว scatter มาสาม scatter มาสาม หนึ่งสองสาม แปด เค โอ้คูณห้าไปดี มาสามแถวหนึ่งสองสาม ไม่มีเคแต่บอกเลยว่าไม้นี้ สองพันกว่าบาทจ้าเขียวไปอีกเขียวมาอีกเจอืมเจไม่เข้าแต่เอเข้าเจมาอีกรอบนี้มีวายโอ้โห สุดจัดปังตัดไม่ได้บอกเพราะเฮียชัยบอกเอง เยี่ยมจริงครับจังหวะนี้แหม่น่าประทับอกประทับใจ ไปต่อดูซิยังไงไลฟ์ไปต่อดูซิยังไง ไม่น่าจะมีแต่วันนี้เฮียได้ไปสามหมื่นจ้า ไม้สี่ร้อยแม่ไม่ทำให้เฮียผิดหวังจริงๆสำหรับเกมสาวถ้ำที่เราคุ้นเคยสำหรับวันนี้ถ้าใครดูแล้วชอบอกชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้กับเฮียด้วยแล้วพบกับเฮียชัยได้ วันเว้นวันเวลาสองทุ่มที่ช่อง YouTube เฮียชัยแรมโบนะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
แดงตามใจ